นี่มาผิดหรือเปล่านี่มาผิดหรือเปล่า
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ลายสก๊อตเสื้อเต๋าเนี่ยเฮ้ยลายสก๊อตเสื้อเต๋าเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เต๋าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเก็บเองพี่
ใจเย็นๆน้อง
ลูกพี่ก็บอกลูกพี่ก็บอกเสื้อลายสก๊อตนี่เต๋าเนอะเฮ้ย
เขาอาจจะแต่งตัวแบบนี้ก็ได้
แต่งตัวแบบนี้ครับพี่ครับ
ผมเคยใส่เหรอ
แล้วเคยคาดผ้าอย่างนี้ด้วยคาดผ้าอย่างนี้ด้วย
ใช่ชู
คาดผ้า
แล้วก็เอาเป็นแค่นี้
เดี๋ยวกูจะฟ้องเต๋าเดี๋ยวกูจะฟ้องเต๋า
พี่ครับอย่าลืมนะครับว่ามอสเต๋าเขาเป็นศิลปินคู่กันตอนนี้ออกคอนเสิร์ตครับ
อ๋อตอนนี้เป็นคอนเสิร์ตด้วยกันเหรอ
ด้วยกันมอสขึ้นคนแรกคนนี้สนุกสนานมากพอเต๋าขึ้นตีกันเละตีกันเละครับ
เคยไปดูเคยไปดูอยู่
เรื่องจริงมั้ยเนี่ย
ก็ออกตั้งแต่เต๋าเนี่ยร้องร้องคำแรกเลยนี่ก็ออกแล้ว
ออกตีเลย
มีเรื่องแน่ๆมีเรื่องแน่
ๆแน่ๆน้องบนนี่คุณไม่ค่อยชัดนะเราอ่ะ
อ๋อเป็น
เป็น
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรอ๋อเป็นคนจีนอ่าโอเคคุณพ่อเป็นจีนหรือคุณแม่เป็นจีน
คุณปู่ครับคุณปู่ครับคุณปู่เป็นจีน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครึ่งแล้ว บ้าลูกครึ่งมันต้องเอาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ดิครับ
ลูกเสียวลูกเสียว
บ้างว่าบ้างว่าบ้างว่าตีนลูกได้ตีนลูกได้พี่หน่อย
อุ้ยนั่นไกลไปเอาใกล้ๆแถวนี้
มีสำเนียงจีนแต่พูดจีนไม่ได้
ใช่
โอ้
ก็เหมือนผมอะนะเหมือนผมเนี่ยแหละจริงๆแล้ว
เป็นลูกของจริงเหรอ
ไม่ใช่แม่เป็นเรา แม่เป็นเราพ่อพ่อเป็นพม่า เจอกันที่เมืองไทย
แม่เป็นอะไรนะ
แม่เป็นของเรา
เอาไปเจอกับพ่อแม่ไปเจอไปเจอที่ช่องทางธรรมชาติใช่ไหม
ตอนแรกก็เป็นช่องทางธรรมชาติต้องหลังผ่านเลย ตอนหลังไม่ใช่ธรรมชาติเป็นเสริมแต่ง นี่เขาเขาทานนะเป็นเขาเรียกว่าแฟนคลับรุ่นแม่แต่นี่นี่แฟนคลับตัวตัวตนเลยว่างั้นเถอะ
ตัวจริง
ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
แล้วมีใครบอกว่าเราร้องเหมือนไหม
เพื่อนที่ทำงานครับเวลาไปร้องคาราโอเกะ
เวลาไปร้องคาราโอเกะมึงเมายังตอนนั้น
น่าจะใกล้แล้วครับ
ใกล้เลยแต่เพื่อนน่ะแฟดเลยแฟดเลย
ครับผม
เพื่อนเมาแล้ว
มอสร้องไปเลยร้องไปเลย
พอร้องมอสปุ๊บ
แล้วไหลจริงๆมันไม่ทัน คนเมาอ่ะคนเมา
มีเหรอพี่
ควบคุมควบคุม
เขาตอบไม่ได้แล้ว
ควบ
เหมือนอากงที่สวนลุม
เชื่อกูถ้าเกิดมึงเมามึงเต้นท่านี้นะไม่เกินสามเพลง โดนตีนโดนตีน
มอนนี่เป็นแฟนคลับผมแท้ๆเลยป่ะ
ครับผม
รู้ไหมว่าชื่อมอสมาจากไหน
เออเออเออ
ใบ้ก็ได้ว่าชื่อชื่อพ่อกับแม่รวมกันพ่อชื่อเม้ง
พ่อชื่อเม้งแม่ชื่อออส
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเก่งโอเคกูเปิดเผย
ไม่ป๋า
เขาเรียกผู้โชคดี
แต่ถ้าแต่ถ้าแฟนคลับที่ที่คบแบบรู้จักกับผมมา สามสิบ ปีเนี่ยเขาจะรู้ว่าแฟนแฟนเก่าพ่อชื่ออะไร แฟนเก่าพ่อชื่ออ๋อย
เม้งเก่า
โชคดี
แล้วรวมกันออกมาเป็นหมอยออกมาเป็นหมอยใช่ไหม
ไม่ต้องรวมสิ
สวัสดีครับพี่หมอย
ผมโชคดีไหมโชคดี
โชคดี
มอสอาจจะเป็นเอ๋งก็ได้
เหม็งดิ
เอ๋ง
เหม็งเหม็งต้องเหม็งต้องเหม็งดิ
ไม่เราไม่เอาอไงเอาอมาหน้า
อ่ะคัดก่อนคัดก่อนอ่ะมึงเคลียร์ เราคัดนะเราคัดก่อน ไม่ถ้าเกิดมึงเดี๋ยวพักกินข้าวเลย
เพราะชื่อพี่คนเดียว
คุณคุณแพททำอะไรที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ทำธุรกิจขาย
ขาย
อาหารเสริมวัวนะครับ
อะไรนะ
อาหาร
อาหารเสริมวัว
วัวยังต้องกินอาหารเสริมเลยเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอเฮ้ยแปลกว่ะอันนี้
เอาวัวกินหญ้าไม่พอเลยเนาะ
อันนี้มันเสริมให้เร่งแบบให้วัวมีน้ำนมเพิ่มเนื้อเพิ่ม
ตั๊กอยากได้ป๋า
ไม่ต้องไม่ต้องเมียกูเหมาหมดแล้วเอานี่นี่เมียนี่มึงไอ้สงกรานต์นี่มึงคอยดูสงกรานต์เนี่ย
เป็นปืนเป็นปืนฉีดน้ำเลยเหรอครับ
มีเนี่ยเสริมวัวนมอ่ะแต่ว่าเป็นเสริมตัวผู้ไหม อยากได้เสริมตัวผู้อ่ะ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน